สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินี นาคนิล ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปครอบครัวของจอยเองนะคะ ขณะนี้เวลา 6:24 น.ค่ะ ก็เป็นเวลาที่เตรียมตัวจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ Let's go และนี่ก็เป็นระยะเวลาที่จะไปเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนิดๆกับระยะทาง 300 กิโลเมตรค่ะ อาหารเช้ามื้อแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ การได้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งในตอนเช้านี่เป็นอะไรที่ฟินมาก แล้วก็เป็นอะไรที่รองท้องได้ดีมากด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะคะ เดินทางกันมาได้ 2 ชั่วโมงแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีแล้วค่ะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆ ไม่รีบค่ะ ชิลๆ ปล่อยใจ มองดูวิวรอบๆไปเรื่อยๆ เย้ ตอนนี้เราก็ถึงเขาค้อกันแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยภูเขาลูกใหญ่ๆเลยที่กรุงเทพไม่มีแน่นอนแบบนี้ธรรมชาติสุดๆ มาถึงเราก็ต้องถ่ายรูปกันสักหน่อยนะคะ คนในรูปนี้เป็นพ่อจอยเองค่ะ เรื่องขี้แอคนี่ต้องยกให้เขาเป็น number one เลยค่ะ อิอิ และนี่ก็เป็นสถานที่แรกที่เรามาถึงเขาค้อกันนะคะ ที่นี่คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตั้งอยู่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นสถานที่ที่เป็นธรรมภูมิที่งดงาม รายล้อมด้วยทิวเขาสูงสลับซับซ้อน มีความงดงามของเจดีย์ คือลวดลายของการตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้อง หินสีต่างๆ ดูงดงามแปลกตา และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจอยตรงนี้นะคะ ก็คือองค์พระพุทธรูปสีขาวประดิษยาเรียงกัน 5 องค์ค่ะ สามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยค่ะ แต่ว่าจอยถ่ายรูปมาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจอยจะอินเสิร์ตรูปอื่นๆให้ทุกคนได้เห็นด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากถ่ายรูปอะไรกันเสร็จตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่พักต่อนะคะ และตอนนี้จอยก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักที่จอยอยู่มีชื่อว่าเขาค้อฮิลล์รีสอร์ทนะคะ หน้าตาห้องพักของจอยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ภายในห้องก็จะมีเตียงใหญ่ 1 เตียงนะคะ เตียงเสริมอีก 1 เตียง มีแอร์ โซฟา ทีวี ตู้เย็นนะคะ ส่วนข้างนอกก็จะมีห้องน้ำ มีอ่างจากุชชี่ แล้วก็มีบริเวณสำหรับนั่งเล่นปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ อ่างจากุชชี่นี่จอยไม่ได้แช่นะคะ เพราะว่าตอนที่ไปนี่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ พอตอนกลางคืนก็อุณหภูมิจะต่ำกว่า 20 องศาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นเช้าของอีกวันแล้วนะคะ ที่พักของจอยจะติดกับทะเลสาบแล้วก็ภูเขานะคะ จอยก็จะมานั่งชมวิวตรงนี้นะคะ เพื่อรออาหารเช้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ จอยมานั่งเล่นชิงช้าอยู่คนเดียวก่อน เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเราจะแวะไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ และที่นี่ก็คือไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเพชรดำ ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สามารถมาท่องเที่ยวถ่ายรูปกับดอกไม้ไฮเดรนเยีย พร้อมทั้งแวะรับประทานกาแฟกันได้ที่นี่ค่ะ อากาศเย็นสบายและวิวยังสวยน่าประทับใจอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนกลับบ้านนะคะ จอยก็มีโอกาสได้เข้าไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ไร่ค่ะ ที่เขาค้อก็จะมีไร่สตรอเบอรี่ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมอยู่เยอะเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ vlog ของจอยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
I used to sleep with open eyes. I used to breathe just to keep us alive. Now.